เล่นยังไงก็คงหมดใจกับเปเชไปแล้วนะครับ โอ้โห ล่าสุดดูการีอัดประธานเอ็มบัปเป้นะ บอกว่าไม่สนทีมเลย แถมมีทัศนคติแย่มากๆนะครับ ล่าสุดคริสตอฟดูการีนะครับอดีตศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสออกมาตำหนิประธานเอ็มบัปเป้ถึงความเป็นผู้นำของเขาในเกมกับดอร์ทมุนด์ที่ผ่านมานะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับดอร์ทมุนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปในฐานะที่สองของกลุ่มขณะที่ เอซี มิลานจบในอันดับสามหลังแพ้ Head to Head ให้กับเปแอสเช หลังจากจบเกมครับดูการีได้ออกมาตำหนิถึงความทุ่มเทของเอ็มบัปเป้ให้กับทีมในการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง อาร์ เอ็ม ซี เขาบอกว่า ผมขอตำหนิเรื่องทัศนคติของเอ็มบัปเป้ผมเข้าใจว่าสถิตินั้นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาเขารู้ว่ามันเป็นเกมที่เขาจะถูกคาดหวังในการทำผลงานเอ่อเขาต้องเป็นผู้นำให้กับเปแอสเชทีมนี้และเมื่อผมได้ยินคำว่าผู้นำหรือการเป็นแบบอย่าง คุณภาพของเป้เนี่ยมันไม่มีคำถามอยู่แล้วแต่เขาไม่เคยเป็นตัวอย่างให้กับทีมเลยเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่สนใจเล่นเกมรับเลยเขาไม่พยายามแม้แต่จะป้องกันการส่งบอลที่ห่างจากตัวเขาไปสามเมตรห้าเมตรจากตัวเขา ผมเห็นเขานิ่งเฉยเขาเอาแต่บ่นเพื่อนร่วมทีมผมอยากบอกว่าเขาควรเลิกนิสัยแบบนี้ได้แล้วผมไม่เห็นเขาเพรสใส่ซูเลอร์หรือว่าฮุมเมลส์ผมผิดหวังนิสัยแย่ๆของเขามากแนะนำนะเอ็มบัปเป้ต้องกลับไปคิดเรื่องนี้ว่าการเป็นผู้นำนั้นต้องเป็นตัวอย่างและให้ความใส่ใจมากกว่านี้ผมยังจำซีดานได้เมื่อคุณได้เห็นเขาพยายามอย่างหนักเขาวิ่งเยอะมากๆช่วยเกมรับเยอะมากๆคุณต้องทำตามเขาซีดานเป็นตัวอย่างที่ดีถึงแม้เขาจะเป็นตัวของตัวเองก็ตามอันนี้คือสิ่งที่โอ้โหดูการีนะครับได้สับเอ็มบัปเป้บอกว่าขาดความเป็นผู้นำนะครับไม่สนใจทีมเลยทัศนคติของเขาแย่มากๆนะครับเกมรับนี่ไม่เอาอะไรเลยนะครับหรือว่าหมดใจกับเปเชแล้วก็ไม่รู้สำหรับประธานเอ็มบัปเป้ครับเลยเล่นแบบนั้นไปโอ้โหน่าแหละฮะโดนสวดไปอีกหนึ่งทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ดูการีได้สับเอ็มบัปเป้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม